ก็คือว่ารัฐบาลมองเห็นนะครับว่าที่ผ่านมามีการ กู้เนี่ยโดยรัฐบาลเองเนี่ย โดยการออกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยภายในประเทศเป็นสกุลบาทเนี่ยเยอะ เสร็จแล้วไอ้หนี้นะครับของรัฐบาลเนี่ยที่จะครบกำหนดแล้วจะต้องมีการกู้ใหม่ ในปีนี้ก็มีเยอะ หนี้หุ้นกู้นะครับของภาคเอกชนเนี่ยที่ออกไปแล้วเนี่ยนะครับที่จะต้องครบกำหนดแล้วมีการกู้ใหม่ก็เยอะแล้วก็ยังจะต้องมีความจำเป็นในการที่จะกู้เพิ่มเติมนะครับ จากการที่รัฐบาลของรัฐบาลไทยจะขาดดุลงบประมาณเพิ่มเติม แล้วก็ เผลอๆนี่ยังเล็งที่จะมีการกู้ เพื่อที่จะไปแจกเป็นเงิน Digital Wallet นะครับประกอบกับในแง่ของภาคเอกชนเองก็ยังมีการวางแผนที่จะต้องมีการกู้โครงโครงการใหม่ๆในส่วนนี้รัฐบาลก็เลยกลัวว่าถ้ารัฐบาลมากู้เป็นเงินบาท นะครับไปอีกเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ดอกเบี้ย ที่เวลานี้ถึงแม้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าดอกเบี้ยดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวมันจะขยับสูงขึ้นนะครับแล้วมันก็จะทำให้ไอ้ไอ้ไอ้ภาคเอกชน พวกบริษัทใหญ่ๆที่ออกหุ้นกู้เนี่ยพอเวลาหุ้นกู้ครบกำหนดเนี่ยนะครับก็กลายเป็นดอกเบี้ยสูงขึ้นแล้วก็กลายเป็นต้นทุนของเขาเนี่ยสูงแล้วก็จะกลายเป็นผลกำไรของบริษัทมันก็จะลดลงอะไรทำนองนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นความหวังดีของรัฐบาลแต่ว่าเราต้องตั้งคำถามนะครับว่า เวลาเนี้ยก็คือจะไปกู้นอกประเทศจะไปกู้ต่างประเทศเนี่ยนะครับเพื่อจะลดแรง การแย่งเงินเนี่ยภายในประเทศ ส่วนตรงนี้นะครับการกู้ต่างประเทศมันมีภาระไอ้มันมีปัญหาในเรื่องของไอ้ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน แล้วระหว่างรัฐบาลกู้กับเอกชนกู้เนี่ยนะครับใครจะรับไอ้ภาระความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยได้ดีกว่ากันถ้าหากว่ารัฐบาลกังวลนะครับในแง่ของสภาพคล่องเนี่ยในตลาดตราสารหนี้ระยะยาวที่เขาออกหุ้นกู้กันเนี่ยนะครับบริษัทขนาดใหญ่เนี่ย ผมว่าแนวทางหนึ่งก็คือควรจะมีการพูดคุยกับทางแบงก์ชาติ ว่าทำสิ่งที่เราเรียกว่า quantitative easing ได้หรือไม่นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเวลานี้นะครับมันมีพันธบัตร รัฐบาลระยะยาวเนี่ยนะครับสิบปีสมมุติ ยี่สิบปีอะไรทำนองนี้นะครับอยู่เท่าไหร่เนี่ยอาจจะแบงก์ชาติเข้าไปช่วยนะครับในจังหวะที่เอกชนเนี่ยจะต้องมีการโรเวอร์มีการกู้ ออกหุ้นกู้สิบปีอะไรทำนองนี้ ก็ทางแบงก์ชาติเข้าไปช่วยนะครับซื้อไอ้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับ ระยะยาวเนี่ยนะกลับ เพื่อจะทำให้อัตราดอกเบี้ย มันไม่ขยับสูงขึ้นไปมากเกินไป ก็อาจจะมีขยับสูงขึ้นบ้างแต่ว่าไอ้ไอ้การที่แบงก์ชาติทำ quantitative easing แล้วเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวเนี่ยมันจะช่วยให้ดอกเบี้ยระยะยาวไม่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไปเอกชนมีเวลาในการที่จะปรับตัวทำแบบนี้นะครับก็ก็จะจะจะไม่มีปัญหาว่า รัฐบาลไปให้ประชาชนไปรับความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนแทนพวกบริษัทขนาดใหญ่คือถ้ารัฐบาลเนี่ยนะครับ แสดงความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะมีเงินกู้ต่างประเทศเนี่ย แล้วเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามุ่งมั่นเนี่ยในการที่จะเอาไปแก้ปัญหาโครงสร้าง ของประเทศอย่างแท้จริง ในเรื่องของทำให้เด็กไทยเนี่ยนะครับมีการศึกษาดีขึ้น มีความคิดนวัตกรรมสูงขึ้นนะครับเอามากระตุ้นในเรื่องของการศึกษาให้ เบนเข็มเนี่ยจากไอ้เรื่องของสังคมไปเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ไปเป็นเรื่องของวิศวกรรม นะฮะมากระตุ้นให้ไอ้ภาคเอกชนนั้นเนี่ยนะครับมีการฝึกอบรม คนงานและก็พนักงานเนี่ยนะครับให้มีความชำนาญมากขึ้นนะครับเอามาสร้างโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล เอามาในเรื่องของการ ทำเศรษฐกิจ ไปข้างหน้าให้มันมีความเขียวให้มันสอดคล้องกับไอ้ภาวะโลกร้อนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับผมว่าก็ทำได้ มีการกู้คือไม่ต้องไป กังวลว่าไอ้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะลด เปิดช่องเนี่ยนะครับให้เอกชนไปกู้เป็นเงินบาทได้แทนเนี่ยนะครับ ถ้าอันนั้นตรงนั้นเนี่ยนะครับจำเป็นเนี่ยนะครับผมว่าทำได้แต่ว่าเท่าที่ผมดูอาการเนี่ย มันจะมีปัญหาว่ารัฐบาลเนี่ยมักจะชอบเอามาแล้วมาแจกเป็นการกุศลเป็นการกุศลนิยมนะครับคือเอามาแล้วมาแจกเป็นการหาเสียงซะมากกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับยิ่งกู้ต่างประเทศก็ยิ่งแย่